เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ห้องเรียนอะไร
อ๋อรอเรียนสังคมวิทยาและการพัฒนาชนบทนะครับ
ไปดูซิแต่ละคนทำอะไรอยู่
คนนั้นทำอะไรอยู่
เยอะอีชะนี อีนี้แม่งไม่ได้ยิน
ตบหูมัน
ใส่หูฟัง หันไปทางอื่นสิ
คนนี้ทำอะไรอยู่ มึงทำอะไรอยู่
เล่น
เล่นอะไร
บีบี
บีบีเหรอเล่นกับใคร
เล่นคนเดียว
คนเดียวอ๋ออีซัว
<laughs> เอางี้ ไป
เฮ้ยมึงดูโต๊ะดิ
ตัวนั้นกำลังทำอะไรอยู่
กำลังเล่นโทรศัพท์ค่ะ
เหรอเล่นกับใคร
ฮะ
เล่นกับใคร
เล่นกับคนใน
อ๋อคนใน Google
ไม่
อีนั่นแหละอีนั่งหลังห้องมึงทำอะไร เดิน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  เรียกมาให้หน่อยนะ ต้องทำอะไรอยู่ หรือหนังสือโป๊เหรอ เอาลมละลายโอเค
ละลายไปเลยตายไปเลยล้มละลาย
ไม่ว่าง